สวัสดีครับ Camry เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ทะเบียน แปดสาม นะครับ มากับโฉมหน้าโฉมตาใหม่ๆ ไม่ซ้ำใครนะครับ ตัวนี้นะครับมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าอ่าจะบอกว่าเป็นตัวนี้ที่เป็นมีไฟส่องสว่างดีมาก และก็ไฟตัดหมอกพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ รอบคันติดไม้พร้อมครบแล้วนะครับ Camry นะครับเป็นรถที่กว้างใหญ่นะครับ แล้วก็เครื่องใหญ่ด้วยนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ขับดีขับนิ่มช่วงล่างแน่นนะครับ ราคาของเขานะครับจากป้ายแดงเป็นล้านนะครับ ล้านกว่าบาทวันนี้เหลือแค่ ห้าแสน เท่านั้นเองครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ประวัติดีเคดีผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ถ้าไม่มีเครดิตนะครับ ผ่อนเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย ถึง หมื่นหนึ่งนะครับ ก็ใครอยากได้นะครับ ทักมาโทรมาได้เลยเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริงสภาพกริบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ได้มาตรฐานเกรด A นะครับ สวยเดิมดูดีตรงปกนะครับ รถไม่มีไม่มีชมไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเล่มนะครับ ไม่ชำรุดสูญหายโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเดิมแท้ทั้งคันนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมแท้ ไฟ daytime มีมาให้ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมสามแถบแบบนี้นะครับ ได้โฉมสปอร์ตโฉมแบบนี้ไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ครบมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าที่เป็นสีเทาดำนะครับ รายละเอียดตัวรถสภาพสวยเดิมกริบเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมนะครับ รถสีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะครับแม็กของเขาได้มาเป็นโฉมใหม่นะครับ แม็กจะได้มาเป็นตัวโฉมแม็กอัลลอยขอบนะครับ ขอบยางเนี่ยขอบ สิบหก นะครับ ยางนี้ได้ยางปี ยี่สิบ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยางปีใหม่นะครับ ปีกนกบนปีกนกล่างสภาพเดิมเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็นตัว Dual นะครับ เป็นตัว วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนวัตกรรมตัวนี้นะครับ ก็ออกแบบมาในเรื่องของอัตราเร่งดีนะครับหัวชงหัวฉีดปรับใหม่หมดเลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับ พับเก็บได้แบบออโต้ด้วยนะครับ และก็ฟิล์มรอบคันติดมาให้ครบแล้วนะครับ ฟิล์ม สี่สิบ บางๆนะครับ ติดมาให้ครบแล้วนะครับ กระจกนะครับ โตโยต้าของเดิมแท้นะครับ ของเดิมแท้เลยนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ ก็มีให้ครบนะครับ รถสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ฟิล์มด้านข้างติดมาให้พร้อมครบแล้วนะครับ หูจับนะครับ มีเป็น two-tone นะครับ โครเมียมตัดกับตัวสีตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ประตูหนักนะครับ เปิดได้เปิดดีเบาๆนะครับ ไม่มีตกเลย นี่ครับ เป็น open arch เดิมๆสวยๆนะครับ และที่สำคัญเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ผลิตเดือนสิงหาปี สิบเจ็ด นะครับ สติกเกอร์มกโรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับ สภาพรถสวยเดิม หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับเลย สภาพกริบนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆเป็นองค์เป็นอาร์คสภาพเดิมกริบสวยๆแบบนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับโครงสร้างรถเดิมนะครับการันตีให้เลยเรื่องคุณภาพเกรด A นะครับ ซื้อกับเราสบายใจได้นะครับเกรด A มีมาตรฐานนะครับ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยซื้อได้หมดนะครับซื้อได้หมดเลยนะครับ รถทุกคันคัดเกรดให้นะครับ ซื้อนะครับไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถนะครับบอกเลยเป้สอนดูแนะนำนะครับแล้วก็การใช้งานอะไรเงี้ยบอกหมดเลยเอกสารอยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมมาจากธนาคารเกียรตินาคินนะครับที่มาที่ไปรถนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะครับอ่า เป็นรถที่สวยน่าใช้นะครับสีเดิมแท้เสา A เสา B เดิมหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับมีม่านบังแดดให้นะครับมีม่านบังแดดให้นะครับ นี่เห็นไหมครับยกขึ้นได้นะครับแบบนี้นะครับ ยกขึ้นได้นะครับนี่คือ Camry นะครับ มีม่านบังแดดให้ครบเลยนะครับภายในตกแต่งด้วยลายสีดำตัดกับตัดกับไกด์วูดแบบนี้นะครับ และมาดูด้านท้ายของเขานะบอกเลยว่าด้านท้ายสวยๆโฉมนะครับโฉบเฉี่ยวสวยน่าใช้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้สี่จุดนะครับเป็น บี เอส เอ็ม นะครับตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ป้องกันการชนนะครับติดมาให้พร้อมครบแล้วนะครับไฟท้ายแดงๆใสๆ แอล อี ดี แบบนี้นะครับรถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมจะบอกว่ารถเนี่ยเป็นรถที่คัดคุณภาพคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆครับเข้าไปนั่งเข้าไปนอนได้เลยนะครับ โครงสร้างรถนะครับบอกเลยเดิมแท้นะครับ เมนูเป็นอาร์คเดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลยเห็นไหมครับ ซีลฝากระโปรงก็เดิมแท้เช่นกันนะครับ หัวน็อตนะครับนี่ดูเลยนะแกะดูไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะครับสภาพเดิมกริปนะครับนี่เดิมๆเลย รถสภาพเดิมสวยกริปเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับเกรด A มาตรฐานนะครับเกรด A เลยนะครับ เดิมนะครับนี่ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับ และมาดูนะครับมาดูตรงนี้นะครับนี่ ยางอะไหล่อยู่ครบไหมนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบแล้วก็ที่สำคัญดูซีลบอดี้ตัวถังนะครับนี่ซีลสวยกริปเลยสภาพเดิมนะครับ Camry นะครับมีให้เลือกอยู่ สี่ห้า คันนะครับ ยังไม่ติดจองนะครับรถก็มีหมุนเวียนกันไปนะครับลูกค้าผมก็มีคนนึงหา สองจุดห้า อยู่นะครับผมกำลังหาให้อยู่นะครับ อ่านี่ครับสภาพเดิมกริปนะครับ บอดี้ด้านท้ายไม่มีโดนนะครับสภาพเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ คันนี้นะครับรถสวยๆสภาพแบบนี้นะครับบอกเลยไม่อยากให้พลาดกัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถนะครับก็ตามสภาพคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับภายในนะครับเป็นโทนสีสว่างสว่างส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับแอร์มีด้านหลังให้ด้วยนะครับกว้างนั่งสบายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีพนักพิงแขนตรงกลางให้นะครับหนึ่งจุดนะนี่ตรงนี้เลยนะครับ มีให้ครบนะครับ แล้วก็มีช่องจกมือไปด้านหลังได้ที่ห้องอ่าห้องเก็บสัมภาระนะครับอ่าก็เป็นรถที่สวยน่าใช้นะครับ แล้วก็ออปชันให้มาคุ้มมากนะครับ เรื่องช่วงล่างนิ่มนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบนะครับ central lock กระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ memory seat เพิ่มมาให้แล้วนะครับอ่าเบาะก็ปรับได้ หก ทิศทางนะครับนี่และโครงสร้างรถเสาฝั่งนี้นะครับ ก็เดิมไม่มีโดนชนเลยเห็นไหมครับ เดิมสนิทกริบๆนะครับ ภายในนะครับก็ดูได้เลยนะกระจกเป็นออโต้นะนี่ออโต้เป็นต้นก็ได้นะครับ Traction Control บี เอส เอ็ม Parking Sonar Push Start มีให้ครบเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มาลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ลองสตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทติดแล้วนะอ่าเพลงดังก่อนเลยนะครับ ขอเบาเสียงนิดนึงนะครับ อ่า น้ำมันต่ำนะครับ นี่เห็นไหมมีเซ็นเซอร์บอกหมดทุกอย่างนะครับ ไมล์แสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับ ไมล์แสนสามหมื่นเก้าพันนะครับพวงมาลัยเป็น full option นะครับ มี cruise control ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีปุ่มปรับม่านบังม่านบังแดดก็มีให้ครบนะครับ อ่า ออปชันให้มาคุ้มและครบนะครับระบบไฟฟ้าและหมอกมีไหมครบเลย แอร์เป็นออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะครับ เลือกได้หมดเลยนะครับ ตกแต่งด้วยลาย Guidewood นะครับ นี่ช่องเก็บของ ยู เอส บี ยู เอส บี มีให้ครบเลยเห็นไหมครับ Power Outlet นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองจุดตรงนี้นะครับ กุญแจก็เป็น keyless คีย์ไขแบบนี้นะครับ มีที่ชาร์จ Wireless Magnetic ตรงนี้ให้ หนึ่ง จุดนะครับ iPhone iPad ต่อชาร์จได้เลยนะครับ เนี่ยครับนี่ Camry ผมชอบมันคือมันกว้างมันใหญ่มันขับง่ายมันขับนิ่มนะครับ อัตราเร่งดีนะครับหรูหราน่าใช้นะครับ มี Memory Seat ให้นะครับ ตรงเบาะก็มีให้เนี่ยครับเห็นไหมนี่ครับรถราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะป้ายแดงเป็นล้านนะครับ ราคานี้หายไปแล้ว ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ห้องเครื่องไปดูกันเป็นยังไงนะครับ ไปไปดูครับ เดิมไหมโดนชนมาหรือเปล่านะครับ ซื้อได้ไหมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูกันมาดูกันนะครับ มามาฝาเครื่องนะครับ เดิมสนิทนะครับ เปิดมาได้เลยก็คือสีเนี่ยเดิม อะไรต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ วางอยู่ตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ตัวเครื่องเดินอย่างเงี้ยปกตินะครับ ที่สำคัญนะครับดูนะครับ หัวช่วงหัวโช้คต่างๆ เดิมไหมนะครับ มาร์คทีซีเดิมโรงงานอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยเดิมสมบูรณ์นะครับ ซีลต่างๆ นี่ก็เดิมเห็นไหมครับ ซีลต่างๆ เดิมหมดเห็นไหมครับเดิมๆนะครับ นี่แต่พวกแต่พานก็เดิมแท้ปกติเลยนะครับ ของเหลวนะครับ อ่า สีใสอยู่นะ สีใสนะครับ แต่อย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ อย่าดูแลให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ของเหลวกรองแอร์กรองอากาศต่างๆเดี๋ยวเช็คให้นะครับ ซีลเดิมฝาเดิมนะครับ สภาพเดิมกริบนะครับ แก้มนะครับ ดูเดิมไหมอ่ามาดูกันนะครับ เดิมๆอ่า นี่ครับเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขแสดงว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับสติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครบเลย สีเดิมรูกลมคมกริบแบบนี้นะครับ เหล็กไม่เสียรูปดูไปภายในครับส่องไปนะครับนี่ ด้านในนะครับ สภาพสวยกริบสีเดิมแท้แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับซื้อได้นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้านะครับห้าแสนห้าหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับ ผ่อนนะครับ ผ่อนอยู่ที่นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้ามีเครดิตดี ถ้าไม่มีเครดิตก็ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สนใจคันนี้ทำยังไงนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะฮะ add Line ไอ ดี เขาได้เลยนะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะครับ ทักมาโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้เป้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนจบนะครับ และใครอยากได้รถ Toyota Camry นะครับ ที่เป็นรุ่นพี่ของ Altis นะครับ ก็โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ มีให้เลือกประมาณ สิบ คันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เบอร์นี้นะครับ เป้เพชรยนต์รถมือสองนะครับอยากได้ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่ดูจนจบนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ